โอเคครับ เรามา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งไปกับเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้พร้อมกับเลข tracking นะครับ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้แกะออกค่อนข้างยากครับ ด้านหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่ เวลาใช้งานค่อยเอามาเสียบนะครับ สายตัวนี้มีไปให้ด้วย แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบตสิบสองโวลต์นะครับ แดงบวกดำลบเหมือนกัน แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ มันนี่เป็นสายอีกอันหนึ่งโอเค แค่นี้ แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วนะครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันที เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับไฟบ้านและแบตเตอรี่ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิดครับ โยกมาขวามือ เราเลือก สองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้เป็นไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงครับ หมุนไม้ตรงกัน ปรับกดเร็วได้ ปรับช้าได้ การทำงานปกติจะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงกลางคือปิด โยกมาซ้ายมือตัวนี้เป็นระบบการทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ มาดูกรณีเราไม่ใช้สายเราก็ไม่ต้องคีบแบตแล้วก็ไม่ต้องเสียบครับ ดึงออกได้เลยจะเหลือแค่สายสีดำเส้นเดียว โยกมาฝั่งซ้ายสุดเครื่องก็แค่ไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะช็อตหรือมีปัญหาอะไร เราก็โยกกลับไปในส่วนของไฟบ้านได้เลย ก็ทำงานได้แล้ว การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องยกล้างน้ำได้เลยนะครับ ในส่วนของหม้อสแตนเลสตัวนี้ กับหัวแก๊สสแตนเลสอันนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอ มาดูการทำงานของหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ หัวเร่งแรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาดเน้นนะครับ ห้ามใช้หัวเร่งแรงดันสูงเด็ดขาด ก่อนใช้งานมาดูตัวนี้อีกนิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดสุดคือแบบนี้ อันนี้คือปิด สุดคือแบบนี้ครับ มือเราไปโดนได้ไม่ต้องสนใจ แต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดครับ กดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้านะครับ นิ่งๆแบบนี้เลย มาดูกรณีถ้าช่ออากาศเปิดไม่สุดนะครับ เห็นไหมว่าเปลวเปลวไฟเปลี่ยนสีเลย แล้วเป็นไฟลอยๆ ปรับให้ช่ออากาศเปิดให้สุดแบบนี้ จะได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆ แบบนี้ค่อยใช้งานนะครับ ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ส่วนความแรงไฟในการใช้เน้นนะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้โอเคครับ